เอ่อ <laughs> ต้องแบบเอ่อขนลุกเลยทีเดียวเพราะว่าสิริแปลทีแบบมันผิดเพี้ยนไปจากความหมายของที่กามินอาจจะสื่อออกมาในแบบนั้นลักษณะแบบนั้นทำนองนั้นนะฮะแต่ก็แต่ก็ไม่แบบบางทีบางครั้งอ่ะถ้าเราติดตามแรกๆติดตามช่วงแรกๆที่สิริแปลบางคนที่ไม่เข้าใจนะก็จะเห็นว่าเฮ้ยทำไมกามินพูดแบบนี้ทำไมกามินทำอย่างนั้นทำอย่างนี้สมัยก่อนนะสมัยก่อนต้องบอกว่าสมัยก่อนนะฮะต้องต้องบอกว่าสมัยก่อนจริงๆพอคุณแพรมาแปลพอฮาน่ามาแปลในช่วงแรกๆนะครับทำให้เราเนี่ยได้ติดตามกามินแล้วก็ได้เข้าใจความหมายที่กามินพูดออกมาและทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยมันเติบโตมีการพัฒนามีการได้เห็นแนวทางได้เห็นการก้าวเดินของแต่ละคนนะฮะของคู่นี้ได้ดีมากๆต้องขอบคุณคนที่มาแปลนะครับไม่ว่าจะคนไหนก็ตามแต่นะเพื่อนๆยังไงก็ต้องขอบคุณแม้กระทั่งตอนนี้ก็ตามมีพี่ๆหลายคนนะฮะที่สามารถแปลได้นะครับไม่ว่าจะเป็นพี่นิดแม่บ้านเกาหลีเองนะครับหรือว่าคุณมิกะเองหรืออะไรก็ตามแต่หรือใครก็ตามแต่ที่สามารถแปลได้นะก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆเพราะว่าอย่างเราแปลไม่ได้เราก็ต้องพึ่งอย่างพี่ๆเขานี่แหละที่ช่วยแปลแล้วก็เอามาถ่ายทอดในลักษณะของรูปแบบของแต่ละ host ของแต่ละคนนะที่มานั่งไลฟ์ที่มานั่งพูดแบบนี้ในสไตล์ต้อมต้อมก็เอาข้อมูลจากพี่ๆเขานั่นแหละก็มาเมาส์มามอยในสไตล์แบบกะละมังมาขยี้ในแบบสไตล์กะละมังแบบนี้ฮะก็จะสนุกสนานกันไปหรือจะเครียดกันไปก็ <laughs> ก็แล้วแต่แต่ละคนนะเบตเตอรี่เกลสวัสดีครับพี่เบลสวัสดีจ้าชุดนอนไม่ได้นอนใช่ค่ะเมื่อวานหนึ่งวันมีครบทุกรสใช่ค่ะทวีศักดิ์ทองดีสวัสดีครับพี่ต้อมชุดสวยจังชุดพร้อมไปเล่นผีผ้าห่มไงฮะพร้อมแล้วนะครับเอาชุดนี้ไปงานจริงถ้าไปชุดนี้นะโอ้โหแตกตื่นแน่ๆเพื่อนๆอ่ะฮะทานข้าวกันยังทานข้าวกันยังกลับไปทำงานกันหรือยังนะครับที่นั่งอยู่ออฟฟิศนะวันนี้ต้องมาเป็นกำลังใจแล้วก็มานั่งเป็นเพื่อนพูดคุยเมาท์มอยเกี่ยวกับชาลีกามินกันนะจ๊ะยืมชุดเลยงาน <laughs> พี่สิวันชอบสวัสดีครับชุดพี่ต้อมเซ็กซี่จังเอ่ออยากใส่ไปเดินสยามนะฮะแต่ด้านบีนะฮะทักต้องมาแล้วบอกว่าเดี๋ยวกลับเดินจากอเมริการอบหน้าเดี๋ยวเราจะไปเดินในชุดใหม่กันนะครับแดนบีบอกสัญญานะฮะเดี๋ยวเขาก็ลืมนะฮะแดนบีเดี๋ยวเขาก็ลืมเพราะว่าเขากลับอเมริกาเป็นปีเลยดูวอลเลย์บอลด้วยช่วงนี้ชาลีโดนทุบบ่อยใช่ครับทุบด้วยความรักเหมือนกัดอะเหมือนอังอะยิ่งอังมากยิ่งแบบอังบ่อยอังมากอังเยอะก็แปลว่ารักเยอะมีความรู้สึกดีเยอะมีความรู้สึกห่วงใยรัก love อะไรต่างๆนานานะฮะระวังโดนกัดพุงนะโซดาสวัสดีค่ะกดอีโมจิหน้ายิ้มและกดใจก็ต้องได้ไหมคะพี่เจอุ้ยต้องรักที่สุดเลยสวัสดีค่ะเออสาวหวงใช่ตอนนี้เมื่อวานก็สาวหวงอยู่นะฮะหนึ่งวันหลากหลายอารมณ์หลากหลายรสชาติในเรื่องราวของความรักเมื่อวานเนี้ยแต่เป็นในทางบวกเป็นในทางที่แบบหลายคนเห็นแล้วมันฟินหลายคนเห็นแล้วรู้สึกว่ามันจิกหมอนน่ะเหมือนเหมือนแบบถ้าเราอยู่ด้วยกันตั้งแต่แรกนะเราแบบ เราอยู่ในทุก moment ของเขาอ่ะอยู่ในทุกๆ moment ของเขานะครับโอ้โหโดยเฉพาะเรื่องดราม่านี่ก็อยู่ด้วยกันมาตลอดและพอเห็นเขามีความสุขแบบนี้จะไม่ให้พวกเรามีความสุขตามเขาไปได้ก็คงจะกระไรอยู่ถูกไหมฮะอย่างเมื่อวานเนี่ยฟินมากเมื่อวานนี้ฟินจริงๆนะฮะฟินมากๆตอนปัดมือพี่เกียรติขึ้นได้หนูมาใช่ครับสวัสดีครับคุณต้อมเบาหวานขึ้นตาต้องขายประกันละต้องขายประกันแล้วเพราะว่าเป็นโรคเบาหวานกันแล้วตอนนี้เออแอมหึงใช่โอลิยูสวัสดีค่ะโอพัชชาไทยพอร์ตสวัสดีครับปกติต้อมจะไลฟ์ในช่วงเย็นนะต้องจะไลฟ์ในช่วงเย็นแต่ว่าช่วงเย็นต้อมมีงานพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปดูงานจินที่เขาทำ food truck เพื่อทำการกุศลนะครับในช่วง สิบแปดนาฬิกานะฮะเดี๋ยวต้อมก็เลยขออนุญาตมาไลฟ์เพื่อนๆก่อนในเรื่องราวเกี่ยวกับชาลีกามินเนี่ยเพราะว่ามันฟินจิกหมอนแล้วก็ใส่ชุดนี้มายั่วเลย นี่ใส่ชุดนี้มายั่วเลยเพราะว่า ต้องเซ็กซี่นิดนึงต้องเซ็กซี่หน่อยๆนะครับเผื่อว่าผู้ชายที่อยู่ตรงนี้จะตกหลุมรักกระมังบ้างนะพี่แม่สวัสดีค่ะสำหรับ นี่เขาเรียกว่าอะไรพวงมาลัยนะฮะข้อมือใช่ค่ะแม่หมูสวัสดีค่ะพี่แนทสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าพี่กระมังใส่ชุดนี้ไปงานจีนได้เลยนะครับถ้าใส่ไปได้คนไม่ไล่นะเจ้าของตลาดไม่ไล่นะต้องซ่อมแฝงแน่นอน <laughs> สวัสดีครับเห็นแล้วใจเกเรเลยครับพี่ต้อมตุยเบาหวานขึ้นตั้งแต่เมื่อวานจริงหรือเปล่าอือ พี่มานะขอบคุณค่ะ รักรักรักพี่ปอรักเหมือนกันแต่พี่ปอปากซีดเลยนะคะเติมลิปนิดนึงถ้าเกิดปากซีดค่ะอือ อืมเติมลิปนิดนึง โอเคนะฮะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีจ้าเพื่อนๆคิดถึงกันมากๆคิดถึงกันจริงๆนะฮะคิดถึงมากๆเลย แดงได้ไหมอืมอย่างที่บอกไปเอาเป็นว่าหลายคนได้ดูผมคิดว่าคงจะไถ TikTok กันเยอะปันวันปึ๊บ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 แบบเนี้ยปึ๊บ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 แบบเนี้ยกามินมาไลฟ์ตั้งแต่กลางวันนะฮะกามินมาไลฟ์ตั้งแต่กลางวันบางคนเห็นบอกว่ามันมี moment หนึ่งที่ก่อนที่เขาจะไปฟินเนี่ยเป็นเล่นผีผ้าห่มกันเนี่ย คือเหมือนจะงงจะงอนนู่นนี่นั่นบางคนบอกว่างอนกันหรือเปล่าเรียกที่รัก my baby อะไรแบบนี้ให้บอกว่าชาลีออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยก็มีงงมีงอนกัน <laughs> ที่จริงไม่หรอกครับเขาก็เล่นกันสนุกสนานกันไปชอบตอนหนึ่งมากหึงจริงยังไม่สนเป็นใคร เออจริงครับพี่เลิฟเออนะเมื่อวานสาวๆมาเยอะด้วยพี่ดิวคิดว่าต้องมีคนแปลให้กามินฟังหรือคะคำว่าผีผ้าห่มที่ชาลีบอกใช่ไหม <laughs> เออผมว่ามีอยู่แล้วยิ่งเมื่อวานนะมีล่ามคนใหม่มาด้วยนะครับมีล่ามคนใหม่มาด้วยบางคนบอกว่าถามว่า พี่เตียหายไปไหนพี่เตียเนี่ยเขามีงานประจำเป็นหลักๆอยู่แล้วนะครับทำเกี่ยวกับกายภาพบำบัดใช่ป่ะคือเขาเก่งภาษาเกาหลีด้วยเขาเป็นคนเกาหลีด้วยนะครับแต่ว่ามาอยู่อาศัยที่เมืองไทยล่ะแล้วก็พูดภาษาไทยได้เยอะแล้วก็เปลี่ยนเป็นล่ามเมื่อวานก็ถือว่ามาทำหน้าที่ได้ดีมากๆมาทำหน้าที่ได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ แปลในลักษณะที่แตกต่างจากพี่เตียแต่ว่าแต่ละคนก็มีความสามารถมีสไตล์ในการแปลที่แตกต่างกันไปนะครับก็เรียกว่ามีเสน่ห์คนละแบบนะฮะสำหรับคนแปลเราไม่ต้องไปเปรียบเทียบเราไม่ต้องไปว่าอย่างงู้นอย่างนี้เหมือนที่ผ่านมานะฮะเพราะแต่ละคนก็แปลนะฮะให้เราเข้าใจแล้วก็มีอรรถรสซึ่งแตกต่างกันไปในรสชาติของแต่ละคนที่จะปรุงแต่งออกมาให้พวกเราได้ทราบแล้วก็ได้ฟังกันแล้วก็ได้ฟินกันนั่นแหละนะฮะทุกคนสำหรับล่ามนะแต่ต้องไม่แน่ใจพี่ล่ามชื่ออะไรนะเมื่อวานน่ะเห็นบอกว่าอายุสามสิบสี่เห็นชาลีถามอยู่ว่าอายุเท่าไหร่ประมาณสามสิบสี่นะเพื่อนๆล่ามคนใหม่แปลได้สะใจอ๋อ อ๋อเพราะว่าใช่ใช่ครับ ก็นั่นแหละยิ่งแบบทุกคนก็อย่างที่ต้องบอกว่าแต่ละคนมีมีความน่ารักมีความสามารถมีการใช้ภาษานะครับที่แตกต่างกันไปอยู่ที่ว่าแต่ละคนชอบแบบไหนอะไรแบบนี้แต่ว่าโดยรวมทั้งหมดดีหมดนะเพื่อนๆดีหมดนะเราไม่สามารถที่จะเปรียบเทียบว่าคนแปลแต่ละคนเป็นอย่างไรเหมือนกันเหมือนต้อมเนี่ยเหมือนต้อมไลฟ์เหมือนเกรซไลฟ์เหมือนพี่หมอท็อปไลฟ์เหมือนหลายๆคนไลฟ์พี่เอ่อแนนไลฟ์ พี่กาโลไลฟ์พี่ยุ้ยไลฟ์หรือใครไลฟ์พี่หนวดไลฟ์นะครับหรือพี่เต้ยเนี่ยเวลาแต่ละคนก็แตกต่างกันไปนะฮะในการที่จะพูดจะไลฟ์ล่ามก็เหมือนกันนะครับเราก็ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกันนะครับว่าเอ้ยคนนี้แปลดีจังเอ้ยคนนี้แบบแปลไม่ดีไม่ใช่นะฮะเหมือนกัน host หลายคนอย่างพี่มิกะก็แปลเก่งนะเพราะพี่มิกะมีสามีเป็นคนเกาหลีเหมือนกันอันนี้ก็ต้องชื่นชมเขาด้วยนะครับพี่นิดก็แปลดีมากๆก็เหมือนเป็นผอหลายๆคนก็ติดตามพี่นิดเยอะมากเพราะว่าเวลาที่กามินมาไลฟ์ในแต่ละครั้งก็ต้องไปรอที่ใครก็ต้องไปรอว่าพี่นิดจะขึ้นมาแปลให้ฟังตอนไหนอะไรแบบนี้ผอนิดจะขึ้นมาแปลให้ฟังตอนไหนทุกคนก็จะไปนั่งฟังเมื่อวานเราก็ได้เห็นแล้วว่าความหมายของ พินกามินที่แปลเมื่อวานเกี่ยวกับเรื่องของไดอารี่เราก็ได้รับทราบแล้วครับว่าสิ่งที่กามินเขียนมาในไดอารี่นะครับมีความหมายแบบไหนซึ่งเขาพยายามที่จะเขียนให้มันเหมือนกับคุณพ่อของเขาถูกไหมฮะเพราะว่ากามินบอกว่าคุณพ่อเขาเนี่ย จะเป็นคนที่ตื่นตั้งแต่ตีห้าเลยอันนี้ขออนุญาตเท้าความนิดนึงนะเพราะว่าหลายคนคงจะทราบเหมือนเรามาเมาส์มอยกันเล่นเนาะนะครับอาจจะไม่ได้แบบจริงจังได้สารงสาระวิชาการเหมือนท่านอื่นๆเขานะก็คือเหมือนเท้าความนิดนึงว่าการมินจะบอกว่าคุณพ่อเขาเนี่ยตื่นตั้งแต่ตีห้าทุกๆวันเลยตื่นตั้งแต่ตีห้าทุกๆวันเลยนะทุกๆครั้งที่ตื่นเนี่ยคุณพ่อเขาจะมานั่งเขียนไดอารี่ไม่ว่าคุณพ่อเขาจะทำอะไรก็ตามแต่ก็จะไม่วายที่จะต้องนั่งเขียนไดอารี่บันทึกประจำวันว่าเขาทำอะไรบ้างวันนี้ไปไหนมาบ้างทำอะไรบ้างในชีวิตแต่ละวันแต่ละวันที่เขาเจอประสบพบเจอมาอะไรเงี้ยถึงแม้กระทั่งตอนที่พ่อเขาเมานะฮะก็ไม่วายที่จะลืมเออไม่วายที่จะไม่เออไม่ลืมที่จะต้องเขียน นะฮะเขียนไดอารี่เขาก็เลยบอกว่าอยากจะทำเหมือนคุณพ่อเขาทำให้เป็นกิจวัตรประจำวันและเขาก็เลยทำแบบนี้เหมือนคุณพ่อแต่คุณพ่อเขาจดในสมุดไงแต่กามินเนี่ยเขาจดในมือถือเพราะว่าเทคโนโลยีตอนนี้มันเปลี่ยนไปนะฮะมีการพัฒนาสะดวกแบบไหนคิดอะไรเขาก็จดในมือถือมือถือโน้ตไว้โน้ตไว้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ได้เอามา เล่าให้เราได้ฟังเหมือนทุกๆครั้งที่เราเขาเคยบอกว่าวันนั้นที่เขาเล่าเกี่ยวกับพ่อเขาใช่ไหมเขาก็บอกว่าเดี๋ยววันหลังถ้าฉันมาไลฟ์เนี่ยเดี๋ยวฉันจะเอาไดอารี่ของฉันที่จดในมือถือเนี่ยมาบอกทุกคนมาเล่าทุกคนว่าฉันเขียนอะไรไว้บ้างนะครับก็เป็นที่มาของเมื่อวานที่เขาเอาไดอารี่ของเขาที่จดเนี่ยนะครับมาบอกทุกคนได้ฟังกันนะฮะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันแต่เชื่อว่าหลายคนคงฟังแล้วล่ะอ่ะฮะแต่มาฟังในแบบของกะละมังกันแล้วกันนะเมาท์มอยกันถ้าเกิดต้องพูดผิดหรือตกอะไรไปก็ ก็ว่ากันได้นะอือฮึ ทำไมต้อมต้องใส่ชุดนี้ด้วยคะคือเขาบอกว่าชุดเซ็กซี่อะผีผ้าห่มอะคือต้องใส่แบบชุดยั่วๆหน่อยยั่วๆหน่อย ยั่วๆหน่อยยั่วๆหน่อยเพราะว่ามันมีชุดหนึ่ง ชุดหนึ่งอะไรนะแต่ต้อมหาต้อมกำลังหาชุดเชียร์อยู่เชียร์ที่เป็นชุดแบบนั่นแหละต้อมหายังไม่เจอเดี๋ยวต้อมกำลังสั่งอยู่นะครับแต่สั่งไม่ทันเพราะแต่ละวันนี่เปลี่ยนชุดแบบหายากมากอะไรแบบเนี้ย ก็คือเหมือนแบบเออเหมือนอะไรนะที่กามินอ่ะ ขายของเมื่อวานอ่ะที่ทาเช็ดเครื่องสำอางออกจากปากอ่ะที่ทาเช็ดเครื่องสำอางออกจากปากปุ๊บ เนี่ยเช็ดแบบ ออกปุ๊บเนี่ยชาลีก็มอง เขาก็พูดตึ๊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 ดล่ามก็แปลมาบอกว่ากามินเนี่ยจะเช็ดปากออกให้หมดเลย เพราะว่าเขาจะให้ชาลีเนี่ย มาทาให้ด้วยปากของชาลีโอ้โห ทุกคนได้ยินคำนี้ ที ดี เค สวัสดีครับได้ยินคำนี้รู้สึกว่าโอ้โห นะฮะสุดยอดปรบมือให้เขาอีกนิดนึงนะฮะ สุดยอดมากๆเลย คือพูดว่า เขาจะเช็ดเครื่องสำอางออกให้หมดและเขาจะให้ปากชาลีมาทาให้เขา โอ้โหสุดยอดนะฮะสุดยอดซึ่งซึ่งได้ยินคำนั้นเนี่ยเราตกใจเลยนะเราตกใจมากรู้สึกว่าโอ้โห กามินนะครับซึ่งเมื่อก่อนนั้นน่ะกามินจะเป็นคนที่กล้าแสดงออกแบบนี้อยู่แล้วกามินเป็นคนที่กล้าแสดงออกแบบนี้อยู่แล้วล่ะแต่ว่าพอเอ่อหลังจากที่ประกาศตัวเป็นแฟนกันแล้วเนี่ยทำให้รู้สึกว่าอะไรหลายอย่างมันมันง่ายขึ้นแล้วก็หลายๆอย่างมันปลดล็อกมากขึ้นและทุกอย่าง รุกมากขึ้นและคนที่น่ากลัวที่สุดอันตรายที่สุดตอนนี้คือใครรู้ไหมครับชาลีบอกว่าอืมอันตรายคุณอันตรายขึ้นทุกวันเลยตอนนี้นะ <laughs> ใช่อันตรายกว่ากูอีกใช่ครับชาลีบอกอันตรายกว่ากูอีกใช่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 เออสวัสดีครับพี่วีสวัสดีค่ะอ่าฮะสวัสดีค่ะแอสซ่าชาลีบอกโอ้โหตกลงใครอันตรายกว่ากันเนี่ยเมื่อก่อนเราจะถามว่าชาลีอันตรายเมื่อไหร่นะฮะอันตรายเมื่อไหร่อะไรเงี้ยแต่ตอนนี้เราได้เห็นแล้วว่าคนที่อันตรายที่สุดนะฮะไม่ใช่ชาลีละเป็นกามินละตอนนี้ <laughs> สวัสดีครับพี่แอสซ่าสวัสดีครับมาเป็นกำลังใจในการทำงานนะครับเดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวไปเจอกันที่ตลาดเซเว่นโกนะฮะนี่แหละผู้หญิง strong ใช่ครับพี่แป้งอือ ใช่ พี่กั๊กสวัสดีค่ะ ใบมณีสวัสดีค่ะ